SDRadioOnline.
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังฟัง SD Radio Online เย็นวันจันทร์ที่ 15 กันยายน กับผม PJ LEO นะครับ คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่า ทำไมวันนี้ผมถึงมาจัดรายการช่วงนี้แทนที่จะเป็น PJ สันเพชรและ PJ ภูกิจ ครับ ตั้งแต่วันนี้ผมจะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังเย็นวันจันทร์แบบนี้แทน PJ ทั้งสองคน และทั้งสองคนจะย้ายไปจัดรายการแทนผมในวันพฤหัสบดี เวลา 12:45 น.ถึง 13 น.ครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่มีชื่อว่า Clavichord ครับ แต่ก่อนจะไปฟังประวัติของ Clavichord นั้น ช่วงนี้เราก็พักฟังเพลงเพราะๆกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะขอเพลงก็สามารถขอมาได้ที่ facebook.com/sdradio twitter.com/sdradioonline และเว็บไซต์ radio.sd.ac.th ครับ กลับมาฟังประวัติของ Clavichord กันต่อเลยนะครับ Clavichord เรียกโดยย่อว่า Clav หรือ Clavi เป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว ที่มีลักษณะคล้ายเปียโน ในยุคแรกๆเกิดเสียงได้ จากการดีด โดยมีสายเสียงที่ขึงตามส่วน รูปกล่องไม้สี่เหลี่ยม กว้างประมาณ 2 ฟุต ยาวประมาณ 4 ฟุต มีแถว ลิ่มนิ้วประมาณ 3 ออกเทฟ ส่วนปลายสุดของคีย์มีกลไกการงัดหรือแตะ ของการลิ่มนิ้วทองเหลืองเล็กๆ เมื่อผู้เล่นกดคีย์ลงไป ลิ่มทองเหลืองจะยกขึ้นและไปตีกับสายเสียงเพื่อทำให้เกิดเสียง คลาวิคอร์ดเป็นเครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว ประเภทแรกที่สามารถเล่นได้เสียงดังเบา โดยเปลี่ยนแปลงจากน้ำหนักการกดคีย์ เสียงที่ได้จากคลาวิคอร์ดมีลักษณะไพเราะและนุ่มนวล เป็นยังไงกันบ้างครับ ประวัติของคลาวิคอร์ด เป็นเครื่องดนตรีประเภท ที่มีประวัติ น่าสนใจมากเลยทีเดียว สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากจะขอเพลงก็สามารถขอได้ที่ facebook.com/sdradio twitter.com/sdradioonline และเว็บไซต์ radio.sd.ac.th ครับ ช่วงนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับ คนแพ้ที่ไม่มีน้ำตา เบิร์ดธงชัย ครับสำหรับช่วงนี้เวลาของผมก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าในวันศุกร์เวลา 12:15 น.ถึงเวลา 13 น.ครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อน กลับบ้านกันดีๆนะครับ สวัสดีครับ